บทที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัวตนของถังหยู เมื่อปราศจากห่วงดอกไม้ไฟจากนี้ไปในที่สุดเขาก็สามารถเห็นแสงแห่งวันได้อีกครั้ง นั่นเยี่ยมมาก เขาไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากเปลวเพลิงจากดอกไม้ไฟที่แผดเผาวิญญาณของเขาทุกๆหกเดือนอีกต่อไปและเขาไม่ต้องถูกปีศาจกักขังในวังเวทมนต์อีกต่อไปเป็นเวลาครึ่งปีเหมือนคนวิกลจริตผู้บ้าคลั่ง อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่สามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ จินเวฉวนมองไปที่ทังยูเพื่อไม่ให้ตื่นเต้นและขอบคุณเกินไป ทังยูฉันผูกพันกับคุณในฐานะเพื่อน จินเวฉวนกล่าวอย่างมีความสุข ขอบคุณมาก จริงหรือ ทังยูก็มีความสุขมากเช่นกันแม้ว่าจินเวฉวนจะเป็นนายน้อยของเผ่าปีศาจแต่เขาดูไม่เหมือนคนประเภทที่เต็มไปด้วยวิญญาณชั่วร้าย เขาพูดด้วยรอยยิ้มทันทีว่าไม่จำเป็นต้องกล่าวขอบคุณถ้าคุณให้ฉันมากกว่านี้มันจะดีกว่าถ้าได้รับหินวิญญาณเป็นรางวัล จินเว่ยซวน เสี่ยวไปยืนดูนินจาแล้วยิ้มไม่รู้จบ ใบหน้าของจินเวฉวนกระตุกและเขากอดไม่ได้ที่จะบอกนะว่าทำไมคุณถึงต้องการหินวิญญาณมากมายขนาดนี้ ลิ่งชีเป็นสกุลเงินของทวีปทองเทียนดังนั้นยิ่งมากก็ยิ่งดี ทังยูดูโลภเงิน แม้ว่าจินเวฉวนค่อนข้างจะพูดอะไรต่อท่าทางโลภเงินของทังยูแต่เขาโบกมือและพูดโดยไม่ลังเลว่าตกลงฉันจะส่งคนไปเอามาให้คุณทีหลัง อย่างไรก็ตามคุณจะเข้าสู่หุบเขาแห่งความสิ้นหวังในวันพรุ่งนี้ ทำไมคุณไม่มาร่วมกลุ่มเดมอนแคลนกับเราฉันพบว่าหลายครอบครัวกำลังสืบสวนคุณสองคนเมื่อเร็วๆนี้ว่าแต่ตัวตนของคุณสองคนคืออะไร จินเวฉวนอยากรู้อยากเห็นมากนอกจากนี้เขายังขอให้ผู้คนตรวจสอบที่มาของทังยูแต่น่าเสียดายที่ไม่พบสิ่งใดเลย ตระกูลใหญ่หลายตระกูลยังตรวจสอบต้นกำเนิดของทังยูทีละครอบครัว พวกเขารู้เพียงว่าทังยูมาจากทะเลทรายโมเบดูเหมือนว่าเขาจะปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่พบภูมิหลังของตัวตน ทังยูได้ยินคำพูดนั้นจึงถามเบาๆว่าครอบครัวไหนกำลังสอบสวนฉันอยู่ จินเหวยซวนกล่าวว่าตระกูลถังตระกูลเฉิงและตระกูลโอหยาง ครอบครัวของกองกำลังบนแผ่นดินใหญ่อื่นๆไม่รู้จักทังยูดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่สอบสวนเขา ใบหน้าของถังหยูมืดลงทันทีเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็ยิ้มเยาะด้วยรอยยิ้มครึ่งครึ่งฉันดึงดูดความสนใจพวกเขาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรนะ คุณเกี่ยวข้องกับสามตระกูลนี้เหรอ จินเว่ยเสวียนถามอย่างสงสัย ทังหยูยกเปลือกตาขึ้นมองเขาเบาๆแล้วถามว่า ฉันชื่ออะไร ทังหยู จินเว่ยเสวียนกล่าว ทังหยูยิ้ม คุณเดาได้ไหม คุณคงไม่โง่ขนาดนั้นใช่ไหม จินเว่ยซวน ดวงตาของจินเว่ยฉวนเบิกกว้างทันทีด้วยความตกใจ คุณ คุณมาจากตระกูลทังไม่ได้ใช่ไหมทำไมจะไม่ล่ะ ทังหยูถาม แต่เนื่องจากคุณอยู่ในตระกูลทางพรสวรรค์ของคุณจะถูกฝังได้อย่างไร ฉันได้ยินมาว่าคนหนุ่มสาวที่อายุน้อยที่สุดและมีแนวโน้มมากที่สุดสองคนในตระกูลทางเรียกว่าทางยูเฟและทางฮองเจนพวกเขาเป็นพี่น้องกันฉันไม่เคยได้ยินชื่อคุณมาก่อนชื่อใหญ่ จินเวฉวนอยากรู้อยากเห็นมากจากนั้นจ้องมองไปที่ทางยูด้วยดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจอีกครั้ง ยังไงก็ตามฉันได้ยินมาว่าครั้งหนึ่งตระกูลทางมีนายน้อยผู้ไร้ค่าที่เรียกว่า เขามองไปที่ทางยูดวงตาของเขาแทบจะหลุดออกมา ทังยู ใบหน้าหล่อเหลาของทางหอยูมีรอยยิ้มเย็นชา และเขาก็พูดเบาๆว่า ฉันเอง จินเว่ยซวน จินเว่ยซวน ตอนนี้หัวใจของจินเว่ยฉวนปั่นป่วนและงดงามจนอธิบายไม่ได้ เป็นเรื่องน่าตกใจที่อดีตนายน้อยผู้ไร้ค่าได้กลายมาเป็นคนที่มีพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์เช่นนี้ แม้ว่าเขาจะอยากรู้ว่าทังยูกลายมาเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ได้อย่างไร แต่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวของทังยูและจินเวฉวนก็ไม่ถามอะไรอีกแล้วและพูดอย่างมีความสุขว่าทังยูคุณมีความสัมพันธ์อย่างไรกับตระกูลทังตอนนี้ อัญญประกาศคู่ มันไม่สำคัญ ดวงตาของทังยูฉายแววเย็นชาและเขาพูดอย่างเย็นชาว่าฉันได้ตัดความสัมพันธ์กับตระกูลถังแล้ว ดูเหมือนนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับทังยูในอดีตก็น่าเห็นใจเช่นกันจินเวฉวนเดา เขายิ้มทันทีและพูดว่าเรามาลืมเรื่องในอดีตกันเถอะอย่างไรก็ตามฉันมีข่าวดีสำหรับคุณอาวุธที่ซ่อนอยู่ยาล้างไขกระดูกและวายวิญญาณที่คุณประมูลทั้งหมดถูกยึดไปโดยตระกูลถัง ข่าวนี้ทำให้ใบหน้าของทังยูดูดีขึ้นจริงๆ เมื่อคิดว่าทังลี่ใช้หินวิญญาณไปมากมายเพื่อถ่ายรูปยาล้างไขกระดูกและวายวิญญาณของเขาทังยูคงจะอารมณ์ดีถ้าทังลี่รู้ว่าเขาทั้งยาล้างไขกระดูกและวายวิญญาณนั้นถูกสร้างขึ้นโดยเขาใบหน้าของเขาคงจะน่าตื่นเต้นมาก หลังจากที่จินเวฉวนจากไปเขาก็ขอให้ผู้คนตรวจสอบอดีตของทังยูทันทีและหลังจากเรียนรู้ทุกสิ่งที่ทังยูพบเขาก็เยาะเย้ยทันทีตระกูลทังเข้าใจผิดว่าไข่มุกเป็นตาปลาจริงๆแต่ตอนนี้เมื่อเขาถือว่าทังยูเป็นเพื่อนเขาจะถือว่าทังยูเป็นพี่ชายโดยธรรมชาติ วันรุ่งขึ้นหุบเขาแห่งความสิ้นหวังเปิดออกและถังหยูก็ติดตามจินเหวยซวนไปที่ช่องเปิดเขาไม่มีแผนที่จะกลับไปที่บ้านของซวนหยวนเพราะด้วยการปรากฏตัวของเขาในวันนี้ตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนใบหน้าของตระกูลเฉิงหรือตระกูลโอหยางอาจดูไม่ดีเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาให้กับตระกูลซวนหยวนและเขาไม่ต้องการทำให้ตระกูลซวนหยวนต้องอับอายการคุ้มครองตระกูลมูรองของเขาตระกูลดวนและครอบครัวสวนหยวนในเมืองนางฟ้าทางตอนเหนือเป็นที่จดจำของทังยูแล้วหัวใจ ทังยูเป็นคนที่มีความคับข้องใจและความคับข้องใจอย่างชัดเจนและในเวลานี้เขาติดตามจินเวฉวนเพราะจินเวฉวนเป็นนายน้อยของเผ่าปีศาจต่อไปเขาไม่เพียงต้องการแก้แค้นและตบหน้าคนเหล่านั้นเท่านั้นแต่ยังใช้สถานะของเขาในฐานะกลุ่มปีศาจเพื่อรังเกียจทังลี่ถ้าเขาไม่มีความสุขทันทีเขาจะมีความสุขมาก เมื่อมองดูอดีตลูกเขยและนายน้อยของเขาที่ตอนนี้กำลังออกไปเที่ยวกับปีศาจฉันไม่รู้ว่าทังลี่จะมีสีหน้าที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนบนใบหน้าของเขา ทังหยูรอคอยมันอยู่ทังหยูเสี่ยวไปที่นั่งอยู่ข้างๆเขาจับมือเขาแล้วมองเขาด้วยดวงตาเป็นประกายแล้วพูดว่าฉันจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไป แน่นอนทังหยูจับมือของเสี่ยวไปแน่นมองไปข้างหน้าด้วยสายตาที่เย็นชา โชคดีที่เขามาพร้อมกับเสี่ยวไปตลอดทางซึ่งทำให้เขารู้สึกอบอุ่นไม่เช่นนั้นเขาไม่รู้ว่าตัวละครของเขาจะถูกบิดเบี้ยวอย่างไร และเขาจะกลายเป็นคนแบบไหนทังหยูจินเวฉวนเดินไปและพูดว่าฉันส่งคนไปที่เทียนจิทาวเวอร์เพื่อประกาศข่าวเมื่อวานนี้หลังจากที่รองหัวหน้าปีศาจทางใต้ได้รับข่าวพวกเขาจะไปที่ตระกูลทางทันทีเพื่อช่วยคุณช่วยเหลือแม่ของคุณ ทังหยูได้ยินว่าจินเหวยซวนจะทำสิ่งนี้จริงๆและดวงตาของเขาก็ขยับเล็กน้อยขอบคุณ พี่ชายคนดีของฉันขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณพูดคุณช่วยฉันสกัดดอกไม้ไฟบนพื้นในร่างกายของฉันและช่วยฉันจากความเจ็บปวดจากการถูกไฟเผานี่คือสิ่งที่ฉันควรทำจินเวฉวนตบไหล่ทังยูแล้วพูดว่าพี่ชายหน้าตาดีสองคนกอดไหล่ของเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันถือว่าคุณเป็นพี่ชายจริงๆคุณไม่รังเกียจตัวตนของฉันในฐานะปีศาจใช่ไหมเป็นไปได้อย่างไรทังยูพูดทันทีฉันไม่รังเกียจไม่เป็นไรถ้าคุณไม่รังเกียจอย่างไรก็ตามคุณก็รู้ว่าปีศาจของเรามีชื่อเสียงไม่ดีในหมู่นิกายอมตะที่อ้างว่ามีชื่อเสียงและเหมาะสมจินเวฉวนพูดเบาๆแต่มีความเย่อหยิ่งในดวงตาของเขาและเขาไม่ได้นึกถึงนิกายอมตะเหล่านั้นเลยท่าทางในสายตา ทังยูเยาะเย้ยเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้น และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาด้วยความดูถูกบนใบหน้าของเขา นิกายนางฟ้าที่ดีแบบไหนกันที่จริงแล้วถ้าพวกเขาเล่นกลอุบายพวกเขาอาจจะไม่คดเคี้ยวน้อยกว่าปีศาจเลย ฮ่าฮ่าจินเหวยซวนหัวเราะเสียงดัง คำพูดของคุณช่างไพเราะจริงๆ นอกจากนี้ยังมีการเยาะเย้ยดูถูกบนใบหน้าของทังยูหกปีแห่งความอัปยศอดสูทำให้เขาตระหนักแล้วว่าอมตะที่ดีแบบไหนกัน คนหนึ่งแกล้งทำเป็นดีกว่าอีกคนแต่จริงๆแล้วแผนการนั้นลึกกว่าอีกคนหนึ่ง คนในกลุ่มปีศาจมาถึงแล้ว ด้านหน้าค่ายกลในหุบเขาแห่งความสิ้นหวัง มีตระกูลหลากหลายตระกูลและกองกำลังหลักก็มาด้วย พวกเขามาขี่นกกระเรียนลมและปีศาจก็ขี่นกกระเรียนไฟเป็นพิเศษเพื่อแสดงเอกลักษณ์ของพวกเขา นกฟลามิงโกแตกต่างจากนกกระเรียนลม ขนของนกฟลามิงโกมีสีแดงดุจไฟสวยงามมากเป็นจำนวนที่หายากและล้ำค่าอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งมันถูกเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงโดยผู้คนในประตูนางฟ้า ราคานกฟลามิงโกตัวหนึ่งเท่ากับราคานกกระเรียนสิบตัว ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นภูเขาของเผ่าพันธุ์ปีศาจ หลายคนก็บ่นในใจช่างเป็นความสุรุ่ยสุร่ายจริงๆ ตามที่คาดไว้ของเผ่าปีศาจร่ำรวยและมีอำนาจ เมื่อนกฟลามิงโกบินลงมาจากท้องฟ้า มันดูสง่างามและสวยงามกองกำลังต่างๆอิจฉามาก บางคอนอดไม่ได้ที่จะบอกว่ากินองุ่นไม่ได้และบอกว่าองุ่นเปรี้ยว ชิ อวดอีกแล้ว ยังเป็นเผ่าปีศาจที่ทุกคนสามารถจับไปฆ่าได้ เมื่อนกฟลามิงโกหยุดนิ่งภาพนั้นก็เงียบลงทันทีตั้งแต่สมัยโบราณปีศาจทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาโหดร้าย คนเจ้าเล่ห์และวิธีการของพวกมันโหดร้ายมาก ดังนั้นบางคนจึงไม่เคี้ยวลิ้นต่อหน้าปีศาจเลย การแสดงตนของปีศาจยังคงมีอยู่มาก นกฟลามิงโกกลุ่มหนึ่งกระโดดลงมา และกลุ่มสาวใช้ที่มีรูปร่างสง่างามในชุดผ้ากอซสีอ่อนและเสื้อผ้าบางๆก็เข้ามาเมื่อสาวใช้มาถึงราชาปีศาจก็บินลงมาด้วยแม้ว่าราชาปีศาจจะมีอายุหลายร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ใบหน้าของเขาก็ดูเหมือนชายวัยกลางคนในวัยสี่สิบของเขา และเขาก็หล่อมากเช่นกันแต่เขารู้สึกน่ากลัวมากกว่าและด้านหลังเขาก็มีคนรับใช้กลุ่มใหญ่ หลังจากที่ราชาปีศาจลงมาเขาก็มองไปที่ฝูงชนและหัวเราะทันที ถังลี่พายุเฮอริเคนซวนหยวนคุณมู่หอรองอ คุณยังอยู่ที่นี่ฉันคิดว่าคุณกลับบ้านไปแล้ว ปีศาจพูดเรื่องไร้สาระ ศิษย์หนุ่มคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นและปกป้อง ราชาปีศาจมองดูด้วยสายตาที่ชั่วร้าย และร่างของศิษย์ก็ปลิวไปข้างหลังทันที พายุเฮอริเคนซวนหยวนช่วยเขาได้ทันที และหลังจากนั้นก็หลีกเลี่ยงการตายของลูกศิษย์คนนั้นได้ ศิษย์คนนั้นหวาดกลัวมากจนใบหน้าของเขาซีด หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น และขาของเขาสั่นเทา ทังลี่ดุด้วยความโกรธ จินอ้าวคุณอวดดีเกินไป เมื่อได้ยินสิ่งนี้จินเอาก็ไม่มองทังลี่เข้าไปในดวงตาของเขาและพูดอย่างเย็นชา รุ่นน้องที่ไม่รู้จักกล้าตะโกนต่อหน้าราชาปีศาจของฉัน เขากำลังมองหาความตายไม่ใช่หรือ คุณ ทังลี่เต็มไปด้วยความโกรธ พายุเฮอริเคนซวนหยวนเคลื่อนไหวเพื่อป้องกันไม่ให้เขาต่อสู้กับราชาปีศาจ และพูดอย่างเรียบๆว่าการเปิดหุบเขาแห่งความสิ้นหวังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ราชาปีศาจจินอ้าวหันศีรษะและหัวเราะเสียงดัง เร็วเข้ายินดีต้อนรับนายน้อยท่านผู้เฒ่าวันนี้ข้าพาลูกชายของข้ามาที่นี่ ทันเวลาที่ท่านจะได้รู้จักกับลูกชายของข้า บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เผชิญหน้ากับทังลี่ นับตั้งแต่พลุดอกไม้ไฟภายในร่างของจิน เหวยซวนถูกดึงออกมารอยยิ้มบนใบหน้าของราชาปีศาจไม่เคยหยุดนิ่ง ดอกไม้ไฟที่ทรมานเขามาหลายร้อยปีและลูกชายของเขามา ยี่สิบ ปีก็หายไปในที่สุดและราชาปีศาจก็มีความสุขมากโดยธรรมชาติ ทุกคนมองไปที่นายน้อยผู้ลึกลับของเผ่าปีศาจที่อยู่ด้านหลังจินอ้าว มีข่าวลือว่าราชาปีศาจรักเขานายน้อยมาก คุณต้องรู้ว่าเมื่อผู้ฝึกฝนก้าวเข้าสู่วิถีแห่งการฝึกฝนอมตะ ยิ่งระดับการฝึกฝนสูงเท่าไรการมีลูกก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมครอบครัวใหญ่ๆเหล่านั้นจึงมีภรรยาและนางสนมมากมาย แต่มีลูกชายก็ยังดีกว่าไม่มีลูก และราชาปีศาจองค์นี้ก็ได้ลูกชายคนเดียวของเขาจากนายน้อยแห่งเผ่าปีศาจที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ครอบครัวไม่ใช่ปัญหาเลยและมันยังคงปกป้องลูกชายของเขาอย่างแน่นหนา ไม่ต้องพูดถึงคนนอกเช่นพวกเขาแม้แต่คนในมารก็ไม่ค่อยเห็นนายน้อยแห่งมารคนนี้ ดังนั้นนายน้อยแห่งมารนั้นคือพระเจ้าลึกลับมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าราชาปีศาจจะนำนายน้อยของเผ่าพันธุ์ปีศาจออกมาเมื่อเขาเข้าสู่หุบเขาแห่งความสิ้นหวังในครั้งนี้ ซึ่งทำให้ผู้คนงงงวยจริงๆ ทุกคนต่างยืดศีรษะเพื่อดูว่านายน้อยแห่งเผ่าปีศาจนี้ศักดิ์สิทธิ์เพียงใด เมื่อจินเหวยซวนกระโดดลงจากกนกกระเรียน มันทำให้ดวงตาของผู้คนเป็นประกายจริงๆ เพราะจินเวฉวนแตกต่างจากปีศาจเล็กน้อย เขาดูหล่อมากถือพัดไหมน้ำแข็งบางๆไว้ในมือสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินทองและมีมงกุฎทองหยกสีม่วงบนศีรษะ นายน้อยแห่งเผ่าปีศาจที่ดื่มเลือดมนุษย์แอและเล่นกับกระดูกมนุษย์ นี่คือนายน้อยของเผ่าปีศาจ ทั้งหยูเฟยมองดูด้วยความสนใจอย่างมาก เมื่อเธอเห็นจินเวฉวนใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและดวงตาของเธอก็เปล่งประกายสดใส เห็นได้ชัดว่าเธอมีหน้าตาขี้อายเหมือนเด็กสาวห้วยชุน เมื่อทางฮองเจิ้นเห็นสถานการณ์ของเธอเธอก็ขมวดคิ้วและพูดอย่างเย็นชาว่า คุณไม่ควรถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก ปีศาจล้วนโหดเหี้ยมและปลอมตัวเก่ง อย่าถูกหลอกโดยผิวหนังชั้นนอกของเขา พึม ทางยูเฟมุ้ยไม่พอใจเล็กน้อยกับคำพูดของทางฮองเจิ้น หลังจากที่จินเวฉวนลงมาเขาไม่ได้ออกจากฝั่งของฮูโอยแต่หันหน้าไปมองฮูโอยราวกับว่าเขากำลังรอใครบางคนอยู่ทางยูและเซี่ยวไปบินลงมาจากฮูโอยด้วยกันคนหนึ่งเป็นสีดำและอีกคนเป็นสีขาว เสื้อคลุมนี้ไม่ใช่ผ้าแคสซอบอันล้ำค่า แต่รูปลักษณ์ภายนอกดูธรรมดามากเมื่อเปรียบเทียบกับจินเวฉวนซึ่งเต็มไปด้วยทองและเงินแล้วไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยแต่ความแตกต่างก็คือทั้งสองคนมีความโดดเด่นอย่างมากเช่นกัน เขาหล่อยิ่งกว่าไม่มีอะไรจะพูดการยืนอยู่ข้างๆจินเวฉวนก็ไม่ด้อยกว่าเซี่ยวไปดูสวยทั้งชายและหญิงรูปร่างหน้าตาของเขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกละอายใจเมื่อเห็นเขา พวกเขาเป็นใคร ไปอยู่กับพวกปีศาจได้ยังไง มันดูไม่เหมือนพวกมันมาจากเผ่าปีศาจเหรอ หลายคนพูดถึงเรื่องนี้ทันที แต่ตระกูลซวนหยวนตระกูลมู่หลงตระกูลต้วนและตระกูลถังที่รู้จักถังอยู่ต่างเบิกตากว้างด้วยความตกใจ นายน้อยทังพบกับนายน้อยของเผ่าพันธุ์ปีศาจเมื่อไหร่ เป็นไปได้ไหมที่ยังมาสเตอร์ทังก็เป็นสมาชิกของ Demon Race เช่นกัน ในขณะที่ทุกคนคาดเดาตัวตนของทังยูทั้งทังลี่และเฉิงทองกรูโอก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจราวกับว่าพวกเขาได้เห็นผี ทังหยู ทังลี่พูดด้วยความตกใจเสียงทุ้มลึกของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ทังหยู เฉิงทองกรูโอมองไปที่ทังยูด้วยเสียงพึมพำและพูดอะไรบางอย่างด้วยเสียงต่ำ แน่นอนว่าเฉิงแฮรองและโอยังกวงจีก็จำทังยูได้เช่นกันและพวกเขาก็ตกใจมากเช่นกัน ไม่มีใครคิดว่าทังยูจะปรากฏขึ้นอีกครั้งเขายังไม่ตายเหรอ แม้ว่าห้าปีจะผ่านไปแต่รูปลักษณ์ของทังยูก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นกัน แต่การเปลี่ยนแปลงโดยรวมไม่ได้ใหญ่โตเกินไป แต่ความยังไม่บรรลุนิติภาวะและความอ่อนเยาว์ก็จางหายไป และเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่และหล่อเหลามากขึ้น ทังหยู เสียงตะโกนของจินเวฉวนเผยให้เห็นตัวตนของทังยูในทันทีจินเหวยซวนแนะนำด้วยรอยยิ้มแก่จินอ้าวที่กำลังเดินไปหาพวกเขา นี่คือพ่อของฉัน ทังหยูมองไปที่ราชาปีศาจไม่ควรประมาทความแข็งแกร่งของราชาปีศาจ เขาไม่สามารถมองเห็นว่าเขาเหนือกว่าเขาโดยธรรมชาติ และรัศมีที่ออกมาจากร่างกายของเขานั้นค่อนข้างสง่างาม แต่เขาไม่กลัวและยิ้มเบาๆ ราชาปีศาจ ฮ่าฮ่าคุณคือทังหยูใช่ไหม ราชาปีศาจยิ้มและเดินไปหาทังหยูและตบไหล่ทังหยู คนหนุ่มสาวช่างยอดเยี่ยมฉันได้ยินสัวเนอร์พูดว่าจากนี้ไปคุณทังยูจะต้องอยู่ในกลุ่มปีศาจของฉัน แขกผู้มีเกียรติ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณนะราชาปีศาจ ทังหยูพูดอย่างเฉยเมยทัศนคติของเขาไม่ถ่อมตัวหรือเอาแต่ใจ ปราศจากอาการสะดุ้งหรือกลัวในทางกลับกันเขาสามารถดึงดูดความโปรดปรานของผู้อื่นได้มากขึ้น ฮ่าฮ่ารอยยิ้มบนใบหน้าของราชาปีศาจไม่เคยหยุดนิ่ง ทังหยู ทังลี่อดไม่ได้ที่จะโทรออก ทังยูมองไปเห็นทังลี่อีกครั้งหลังจากแยกทางกันห้าปี หัวใจของเขาสงบสุขมากโดยไม่มีการรบกวนใดๆและเขาไม่มีความรักต่อพ่อของทังลี่แม้แต่น้อยดังนั้นทังยูจึงยิ้มเบาๆสีหน้าของเขาใบหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงราวกับกำลังมองคนแปลกหน้าเขาพูดว่าท่านผู้เฒ่าถังอย่ามาที่นี่โดยไม่มีปัญหาใดๆ ทังลี่ตัวสั่นไปทั้งตัวและเกือบจะล้มลง พ่อ ทังฮองเจ้นสนับสนุนทังลี่อย่างรวดเร็วและมองไปที่ทังยูด้วยสีหน้าแสดงความชั่วร้าย ในฐานะนางสนมของตระกูลถังเขารู้จักถังหยูโดยธรรมชาติเหตุใดถังหยูซึ่งเห็นได้ชัดว่าตายไปแล้วจึงปรากฏตัวอีกครั้ง และมีความโดดเด่นและสะดุดตามากเหรอ หากเขากลับมาสู่ตระกูลถังสถานะของเขาจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอน ความคิดมากมายแอวบเข้ามาในจิตใจของทังฮองเจ้นในทันที ทังลี่ผลักทังฮองเจ้นออกไปโดยตรงแต่จ้องไปที่ทังยูด้วยดวงตาที่ลึกล้ำแล้วพูดด้วยความโกรธว่าคุณยังไม่ตายในเมื่อคุณยังไม่ตายทำไมคุณไม่กลับไปหาตระกูลทังละคุณกล้าดียังไงไปเที่ยวกับปีศาจเหรอ คุณกำลังตามหาความตายอยู่หรือเปล่า โอ้ ทังยูเยาะเย้ยดูถูกมองที่ทังลี่ด้วยสายตาที่เฉียบคมแล้วเยาะเย้ยผู้เฒ่าทังคุณลืมไปแล้วเหรอ ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลทังมาเป็นเวลานานแล้วและคุณยังมีสิทธิ์ควบคุมฉัน แล้วออกไปเที่ยวข้างนอกละกับคนรับใช้ ทังหลี่ฉันไม่ชอบได้ยินคุณพูดแบบนั้นทังอยู่เป็นแขกผู้มีเกียรติของเผ่าปีศาจของฉัน คุณเรียกว่าอันธพาลว่าอะไรทำไมมันน่าเกลียดขนาดนี้คุณยังคงเป็นผู้ปลูกฝัง จินอ้าวยั่วยุอย่างจงใจ คุณกำลังมองหาความตาย ทังลี่เต็มไปด้วยความโกรธและทันใดนั้นก็ยิงไปที่ทังยูอย่างรวดเร็วมากไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะโจมตีทังยู เขาดูเขาตบเขาด้วยฝ่ามือและเขาก็รู้สึกอยากจะโจมตีทังยู การบีบบังคับจากสมองของยู ทังยูเหลตาฟีนิกซ์ของเขาและปล่อยลมเยาะเย้ยอย่างดูถูกเหยียดหยาม ไม่เพียงแต่เขาไม่หลบเขายังบินขึ้นไปและมอบฝ่ามือของเฟิงเนียให้กับทังหลี่ ฝ่ามือและดาบพบกันในอากาศในขณะนี้ทุกคนรู้สึกว่าอากาศบิดเบี้ยว ติง ด้วยเสียงที่ชัดเจนและคมชัดอากาศเย็นอันทรงพลังก็ระเบิดออกมาจากกลางดาบของเฟิงเนีย หลังจากได้ยินเสียงคลิกไม่กี่ครั้ง ฝ่ามือของทังลี่ก็แข็งตัวทันทีและอากาศเย็นเยือกก็ไหลลงมาตามฝ่ามือของเขา แขนของเขาตรงไปทางไหล่มีโอกาสมากที่เขาจะถูกแช่แข็งกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง ไม่มีใครคิดว่าถ้าทังยูไม่ร้องเพลงเขาจะกลายเป็นหนังดัง เขาไม่เพียงได้รับฝ่ามือของทังลี่เท่านั้นแต่เขายังสามารถโจมตีกลับได้ซึ่งไม่น่าเชื่อเลย ทังลี่ตะคอกอย่างเย็นชาและทำลายน้ำแข็งบนแขนของเขาทันที ในขณะนี้เซียวไปก็บินขึ้นไปข้างๆถังหยูกลางอากาศด้วยแส้เงินในมือของเขา และยืนเคียงข้างถังหยูมองดูถังหลี่ด้วยสีหน้าเย็นชาแบบเดียวกัน ทังลี่จ้องไปที่ทังหยูด้วยความไม่เชื่อและพูดว่าคุณ อัญญประกาศคู่ ขยะที่เขาเคยไม่ชอบแต่ตอนนี้การฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่ปี เป็นเรื่องน่าตกใจที่ลูกตากำลังจะหลุดออกมา ทังยูมองไปที่ทังลี่ด้วยใบหน้าที่เย็นชา ในเวลานี้จินเอโอเฟขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้าทังยูและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาว่า ทังลี่พวกคุณเป็นอมตะที่อ้างว่าเป็นวิธีที่ชอบธรรมในการปลูกฝังอมตะชอบแอบอยู่ข้างหลังเราเหมือนพวกเราปีศาจและนายน้อยทั้งสองคนนี้แขกผู้มีเกียรติของตระกูลปีศาจหากเจ้ากล้าทำร้ายพวกเขาเจ้าจะต้องเป็นศัตรูกับตระกูลปีศาจทั้งหมดของฉันแน่นอน เสียงของจินอ้าวไม่ดังแต่ส่งผ่านไปยังหูของทุกคนด้วยพลังทางจิตวิญญาณเพื่อให้ผู้คนหลายพันคนในสนามได้ยินได้ชัดเจน ทังลี่จ้องไปที่ทังยูด้วยสีหน้าน่าเกลียดอย่างยิ่ง แต่ตอนนี้ตระกูลเฉิงและตระกูลโอหยางไม่ได้มีหน้าตาที่ดีเลย ใบหน้าหนึ่งดูน่าเกลียดกว่าอีกหน้า ทังยูทำให้พวกเขาตกใจมากเกินไปจริงๆ ผู้เฒ่าถังผู้เฒ่าแห่งตระกูลระดับสูงและมีอำนาจ เมื่อไหร่เขาจะไร้ยางอายและแอบเข้ามาหาฉัน ผู้เป็นรุ่นน้อง ห้า ถังหยูหรี่ตาฟีนิกซ์ที่อันตรายของเขาอย่างเหน็บแนม เสี่ยวไปจ้องไปที่ถังหลี่อย่างเย็นชาแล้วพูดว่า ถ้าคุณกล้าทำร้ายเขาฉันจะฆ่าคุณ อย่าโกรธเลยฉันสบายดี ทังยูมองไปที่เซี่ยวไปด้วยรอยยิ้มและปลอบโยนเขา มันก็แค่ชายชราที่ฉันไม่สนใจเลย ฉันไม่รู้ว่าคุณโกรธหรือเปล่า ถ้าคุณโกรธและทำร้ายร่างกายของคุณก็แค่ ฉัน ไปแล้ว เสี่ยวไปมองไปที่ถังยูและพยักหน้าอย่างหนักเพื่อยับยั้งสายตาและร่างกายขององค์การฆาตกรรม ใบหน้าของทังลิกิดำราวกับหม้อถ่านดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ทังยูด้วยความโกรธและเขาก็ตะคอกอย่างหนักดูเหมือนว่าเขาจะโกรธมากจนหัวของเขากำลังจะสูบบุหรี่ ในเวลานี้จินเวฉวนบินขึ้นไปและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ปรมาจารย์ทางคุณเข้าใจผิดว่าไข่มุกเป็นตาปลา คุณมีตาแต่ไม่มีไข่มุกคุณไม่สามารถตำหนิคนอื่นได้หากคุณต้องการตำหนิคุณทำได้เพียงโทษตัวเอง ส่วนเอ๋อพูดถูกห้าห้าจินอ้าวหัวเราะอย่างมีความสุข ทังยู เซี่ยวไปและจินเวฉวนบินลงมาจากกลางอากาศเสี่ยวไปมองไปที่เฉิงทงหลออย่างไม่พอใจ และถามด้วยสายตาเย็นชาว่าผู้หญิงคนนั้น มั่นกับคุณหรือเปล่า จากนั้นถังหยูก็รู้ว่าดวงตาของเฉิงทงหลอกำลังจ้องมองเขาอยู่ จึงแตะจมูกของเขาทันทีและพยักหน้าอย่างเขินอาย และถามอย่างสงสัยว่าคุณรู้ได้อย่างไร โจเหมยอที่เย็นชาและไม่พอใจของเสี่ยวไปถึงกับพูดอย่างอาฆาตด้วยสายตาเย็นชาของเขาว่าเธอกำลังมองคุณอยู่ ถังหยูไม่ไวต่อสายตาของเฉิงทงหลอ แต่เสี่ยวไปรู้สึกบางทีนี่อาจเป็นเสาอากาศเล็กๆระหว่างคู่แข่งที่รัก เฉิงทองกรูโอสังเกตเห็นว่าทังยูกำลังมองเธออยู่และเธอไม่ได้ใส่ใจกับเจตนาฆ่าในสายตาของเซี่ยวไปเพราะเธอไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเซี่ยวไปและทังยูแต่ถ้าเซี่ยวไปเป็นเพื่อนของทังยูก็เป็นเรื่องปกติไม่ชอบเธอ